ตลาดเมืองไทยปราบเซียนตัวจริง ผู้ผลิตรถยนต์วันนี้เหนื่อยมาก ก่อนฟังข่าวนี้ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ที่ช่องผมด้วยนะครับ ตลาดรถเมืองไทยในตอนนี้น่าจะเรียกว่าก้าวเข้าสู่จุดเปลี่ยนอย่างแท้จริง เมื่อสัก 1-2 ปีก่อนที่ผ่านมา มีผู้สังเกตการณ์และนักวิเคราะห์ มั่นใจเลยว่าตลาดรถยนต์เมืองไทยจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป โดยเฉพาะ C-Segment Sedan ที่กำลังจะกลายเป็นตะวันตกดิน ถ้าเป็นในปี 2020 อาจจะยังไม่เห็นสรุปมากนัก เพราะว่า Honda ยังคงทำยอดขาย Civic FC โฉมที่แล้วอย่างงดงามมากๆ ชนิดที่ไร้คู่แข่งกัน แต่พอสิ้นปี 2021 ปุ๊บ ก็เริ่มแสดงออกชัดเจนแล้วว่า มันเริ่มเป็นไปตามคำทำนาย นั่นเป็นเพราะว่ายอดจอง Honda HR-V โฉมใหม่ 1 เดือนทำยอดจองไปกว่า 6,500 คัน ลูกค้า Back Order รอรถไปหลายเดือน สวนทางกันกับ Honda Civic ที่มียอดจอง 1 เดือนเพียง 3,000 กว่าคันเท่านั้น บอกได้เลยว่าผลตอบรับ HR-V ดีกว่า Civic 1 เท่าตัว ทั้งที่ดูตามเกณฑ์แล้ว Civic โฉมใหม่ ก็ควรน่าจะได้ผลตอบรับที่ดีกว่านี้มากกว่านี้ เพราะเราเคยมองว่า Civic มันเป็นชื่อที่สตรองที่สุดในบรรดารถระดับเดียวกันแล้ว อีกทั้งแพ็กเกจโฉมใหม่ โดยรวมคนไทยน่าจะชอบกัน เพราะว่ามันใหญ่มาก และออปชั่นราคาก็ถูกใจด้วย แต่เมื่อผลลัพธ์ออกมาเป็นเช่นนี้ ก็ทำให้รู้เลยว่า ถึงแม้ Honda Civic โฉมใหม่ อาจจะต้องรอรับคิวกัน เพราะชิ้นส่วนชิปยังขาดแคลนกันอยู่ แต่ต้องยอมรับตรงนี้เลยว่ามันไม่เปรี้ยงปร้างเท่ากับ Civic ตัวเดิมเลย และเป็นจุดเริ่มต้นขาลงของตลาด C-Segment Sedan ในไทยอย่างสมบูรณ์แบบ เพราะคิดดูว่าถ้าเจ้าพ่อตลาดรถยนต์นั่งเมืองไทยอย่าง Honda ที่รู้พฤติกรรมคนไทยอย่างทะลุปรุโปร่ง ชื่อชั้นก็เด่นดัง มีรถครองตลาดกระหน่ำ และพยายามทำราคา Civic ใหม่ให้โดนใจและถูกกว่าตัวเดิมในบางรุ่น และอุปกรณ์มาตรฐานก็ดีขึ้นกว่าเดิม แต่ยังทำยอดจองยอดขายพลาดเป้ากันเลยหนำซ้ำคนไทยยังตอบรับ HR-V โฉมใหม่ดีกว่าเยอะ ก็เป็นสัญญาณที่ชัดแจ้งเลยว่า นับต่อจากนี้ไป C-Segment Sedan ถ้าไม่มีรุ่นใดออกมาโดนใจเหมือนกับ Civic FC ก็ยากจะทำยอดขายโด่งดังทะลุ 2,000 กว่าคันต่อเดือนได้อีกแล้ว ถึงตลาด C-Segment Sedan อยู่ในช่วงขาลง แต่เราไม่ได้สรุปว่าตลาดนี้กำลังจะตายนะครับ มันอยู่ในสภาวะเรื่อยๆ มาเรียงๆ แต่ก็ไม่ฟุบ ทำให้หลายค่ายไม่กล้าออกตัวแรงว่าฉันจะเลิกผลิตรถตลาดนี้แล้วเหมือนกับบางค่าย เพราะอันที่จริงแล้วคือมันยังพอขายได้อยู่ และนี่คือความยากของค่ายรถคือทำให้บริษัทรถที่ยังหวังส่วนแบ่งทางการตลาดในประเทศไทย ยังต้องผลิตรถยนต์กลุ่ม C-Segment ทั้ง 2 รูปแบบตัวถังคือ ต้องผลิตทั้งรถแบบซีดาน และแบบตัวถัง SUV หรือ Crossover ในราคาจำหน่ายที่ไม่แตกต่างกันมาก เพื่อให้ลูกค้าคนไทยเลือกจิ้มเอาว่าชอบรถแบบไหนกัน เพราะค่ายรถเองก็ไม่กล้าเสี่ยงที่จะเลือกผลิตแค่โมเดลใดโมเดลหนึ่ง แบบผูกมัด เพราะถ้าทำนายอารมณ์ลูกค้าผิดพลาด ก็เท่ากับว่าแบรนด์นั้นเสียหายไปเลย เพราะไม่มีใครรู้เลยว่าลูกค้าจะชอบรถแบบซีดานหรือ SUV กันแน่ จะมโนเองก็อาจจะยากอยู่ และผลลัพธ์ของการต้องแบกภาระการผลิต C-Segment ทั้งตัวถังซีดานและ SUV เพื่อกระจายความเสี่ยง คือต้นทุนการผลิตที่ต้องสูง และต้องแบกรับความเสี่ยงที่ตัวถังใดตัวถังหนึ่งที่ต้องขายได้น้อย และในเกมนี้เฉลยได้เลยว่าทั้ง โตโยต้า ฮอนด้า และ มาสด้า ต่างมีรถ SUV ที่ขายดีกว่ารถ C-Segment ซีดานของตนเองเสียอีก เมื่อผลลัพธ์ออกมาเป็นเช่นนี้จึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมค่ายรถจมูกไวอย่างนิสสันถึงต้องรีบทิ้งตลาด C-Segment ซีดานก่อนใคร เพราะเป็นค่ายที่เขารู้สึกอะไรอย่างนั้นก็เป็นไปตามนั้นเลย เพราะไม่อยากลงทุนผลิตซิลฟี่โฉมใหม่ไปพร้อมกับ SUV รุ่นใหม่ แต่พวกเขาไปเสี่ยงกับตลาด SUV บังเอิญว่าเสี่ยงทายผิด เพราะนิสสันคิกส์ไม่ประสบความสำเร็จในไทยเท่าที่ควร ด้วยขนาดตัวถังที่ไม่ใช่ระดับ C-Segment SUV ที่แท้จริง แต่ราคานั้นแตะล้านไปแล้ว ทั้งนี้เราก็ไม่กล้ายืนยันว่า Toyota Honda และ Mazda จะมีแผนการยกเลิกการผลิต C-Segment Sedan ในอนาคตประมาณ 10 ปีข้างหน้าหรือไม่ เพราะเราเองก็ไม่รู้เลยว่าตลาดรถยนต์เมืองไทยและอนาคตของทั่วโลกจะเป็นอย่างไรแค่ไหนกัน และแน่นอนว่า 5 ปีข้างหน้าก็ต้องมีความเปลี่ยนแปลงอีกแน่นอน แค่นึกภาพก็เหนื่อยตามเลยครับ หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ